วันนี้เราจะมาแปลงโฉมกระต่ายกำมะหยี่กันครับ จากทรงกระต่ายที่สกปรกขนติดกันรุงรังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นกำมะหยี่แบบใหม่ขนนุ่มที่เป็นกำมะหยี่ดั้งเดิม หรือกำมะหยี่ที่แท้ทรูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นั่นก็คือแปรงนะครับ แปรงขนนั่นเองนะครับ แปรงขนก็มีสองแบบนะฮะอันนี้เป็นแปรงละเอียดนะครับที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ เริ่มจากแปรงละเอียดก่อนนะครับ คือค่อยๆหวีไปก่อนนะครับ เพื่อตีให้ขนกระจายตัวนะครับ อันนี้อันนี้ผมดึงออกมาเห็นไหมครับ
Okay.
อันนี้คือกลุ่มขนที่กำลังผัดนะครับ แต่มันไม่ได้ผัดนะครับ เนื่องจากน้องเขาไม่ได้ไม่ได้ดึงออกมาเองฮะเราก็จะดึงออกมาให้นะครับเป็นกระจุกเลยเห็นไหมครับ นี่เราก็ค่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังค่อยๆทำอยู่ ขัดขัดปัดปัดไปก่อนนะครับ เพื่อให้ขนมันแตกตัว เวลาเราใช้หวีที่ใหญ่กว่านี้ น้องจะไม่ค่อยเจ็บนะครับ อันนี้ก็นานมากๆเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขา ตอนนี้ผมก็มาดูแลเขา วันนี้ก็เหมือนเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น hair spa แล้วกัน อ่าบำรุงขนน้องกระต่าย ก็ถือว่าเหมือนพาน้องมาเข้าสปาขนนั่นเองนะครับ นี่ผมก็ดึงด้วยนะครับใช้มือ อันนี้พอผมหวีไว้ได้สักพักนะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมีขนที่เต็มแปรงละ ตอนนี้ผมก็จะต้องเอาแปรงมาแงะผมออก แงะขนออกนะครับ แล้วก็มาหวีต่อ อ่า ด้านนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างใกล้จะสวยงามแล้วนะครับเพื่อนๆ เหลืออีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับอันนี้หลังจากที่ผมพลิกด้านมาเป็นด้านที่สองครับ ตอนนี้ผมจะมาเปลี่ยนแปรงใช้เป็นแปรงแปรงหยาบนะครับ หรือแปรงอันใหญ่นะฮะ ตัวนี้ผมจะใช้ในการแปรงชิ้นส่วนที่มันหนาๆออกนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะหลุดง่ายแล้ว เพราะว่าเราเราได้ทำการเอาแปรงละเอียดไปตีขนให้เขาแตกตัวแล้วนะครับ อันนี้เราจะค่อยๆทำนะ ตัวนี้จะเป็นก้อนใหญ่เลย ตัวนี้จะเป็นติดเป็นสังกะตังนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเวลาขนของน้องจะผัดแต่น้องเขาไม่ได้ทำความสะอาดร่างกายเองนะครับ ทีน้องอาจขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะครับ มันเลยทำให้มันจับตัวเป็นสังกะตัง ผมก็เลยจะเป็นต้องหวีช่วยนะครับ ตัวนี้ สังเกตนะครับเวลาทำไปน้องก็จะร้องไปด้วยนะครับอ่าธรรมดานะครับ น้องเขาก็ไม่รู้จะร้องอะไรฮะต้องลอง ร้องว่าเอออาจจะเจ็บนะอะไรนะมันเป็นธรรมดานะครับหรือความกลัวนะครับน้องเขาถึงร้องออกมา เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับยาวๆไปเลย หลังจากที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับสังเกตน้องตอนนี้เริ่มสวยกว่าเดิมแล้ว ดูจากรูปเดิมนะครับ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องนะครับตอนนี้ เริ่มละจากที่ขนติดกันเป็นสังกะตังนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเก็บงานด้านหลังนะครับด้านหน้าผมว่าดูดีละตอนนี้ผมกำลังเก็บเก็บงานด้านหลังก็คือขนที่เป็นสังกะตังด้านหลังครับเพราะช่วงด้านหลังน้องจะใช้นั่งนะครับมันจะเป็นสังกะตังหนาหน่อย เราต้องใช้ ใช้เวลาในการทำนิดนึงครับด้านหลังเดี๋ยวเราดูกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็และแล้วนะครับ เรากำลังจะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังจะรวบรวมก้อนขนนะฮะ นี่ครับ ก้อนขน ก้อนขนที่เราได้มาวันนี้นะครับ นี่เป็นก้อนเบลเลอร์เลย และแล้วก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม subscribe แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ